ไม่ มันต้องเป็นแกนเหล็กเท่านั้นอ่ะจะหาซื้อแกนเหล็กแน่เลย มีด้วยเหรอ
ฮัลโหลครับ
นี่ไม่ได้หา
มีอะไรมีจานมีมีแบบเดียวครับ
เก่งจังเลยอ่ะไม่เป็นไรนะซื้อใหม่
ไว้ครับ คนในมือถือไม่เกิดเลยนะเพราะว่ามันดูแล้ว อ๋อ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ชีวิตนี้
โอเค
ไม่ต้องบอกผมให้แห้งก่อน
โอเคครับ โอเคครับ ทุกคนไม่อยากไปโชว์เป้ใหม่เลย
อยากไปอีกไหมล่ะ
เป้ใหม่เท่ไหมเป็นแบบ เขาบอกว่ามันได้มาจากคาวี่จริงๆนะ ไอ้ยา เป้ใหม่ ใครอยากได้ไหมแต่ไม่มีให้มีใบเดียว
นี่ น้ำสบู่เห็นไหมใช้จริงเวอร์
ค่ะ เดี๋ยวทุกคนอยู่นี่ก่อนเก็บของก่อนนะครับ ใช่เปล่ามันตลกมากกันนึง แล้วก็เอาขนมไปเนาะ นี่ เห็นไหม เป็น เป็นเป้เป็นฝาอย่างนี้เขาเป็น เป็นถัง เกาหลีครับ เป็นเก่งก่อน ทุกคนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
สามหมื่นวอนมันเท่าไหร่อะพีท นี่เลยเหรอ
อืม
ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
หักแล้ว
มันจำวะ
ซ่อมไม่ได้เพราะปกติค่ะ
มันยกให้ดีนะ
ใช่ยกให้เขาเขาก็ทิ้ง
น้ำเยอะแยะกับแป๊ะ มันมาบอกเขาว่า
เป็นกระดาษ
นี่นี่นี่
แกมันหลุดออกมาด้วย เติมเติม มันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้ที่ไหนเยอะแยะไปหมด
ได้กินได้หมดเลยนะ
ไม่เอาขวดปลาเนี่ยไปให้คนขับรถก็แล้วกัน
โอ้ยเอาใส่ขนมหน่อย
ไอ้พวกนี้ทิ้งอีกเหรอ
นี่ใส่ได้ปะ
นะ
ได้ใส่ขนมมาเหรอ
ใช่ครับขนมกลับ
นี่ของเราหมดเลยเหรอ
กล่อง กล่องน้องอยู่ไหน
แม่มียาแม่อยู่ตรงนี้กระป๋องนึง
อะไรนะ กินกิน
ไม่เอาไหมเอาปะ
ไอ้ของแม่ของแม่
โอกาส
ของใครเหรอ
ไม่เอามันโง่
ไม่มีใครไปนั่นเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
กางเกงของเขาที่นี่
ใส่เข้าไปด้วยนะคะ เอาหนมไม่มันเอาหนมไปข้างนอก มันดูเพลินแล้วแหละ
คน ไอ้นี่เหมือน ไอ้นี่เหมือนโดเรมีที่แบบตอนเด็กๆเราเคยกินอ่ะเคยกินไหม
ปอนตอนลาติโด
ฮะ
ปอนตอนลาติโด
โดเรมีไง
ปอนตอนลาติโด
น่ะแบบถ้าคนที่เคยกินคือ
นี่เราต้องนั่งไปอีกนานแค่ไหน
รู้อายุสองชั่วโมงค่ะ
อยู่ไหนอะ
outlet
ยาวใช่ไหม
ใช่เรากำลังจะไป outlet นะครับเขาบอกว่าเป็น outlet ใหญ่สุดของเกาหลีเกาหลีใต้
น้ำให้มันกินกับอะไร
ไปไหนแล้วคะ
กลับไทยวันพรุ่งนี้ครับ
พี่พีค่ะ
ฮะ
นี่เหรอ
น้ำแคล
โอ้ไม่เยอะขนาดเนี้ย
ขนมไหมได้ปะไม่ได้ใส่ของเขามา
โอ้
นี่นี่นี่เอาเอาขนมยังไม่ได้แกะใส่นี่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาปะ
ไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวถ้าใช้อะไรก็เดี๋ยวอีกถุงนึงใช้ได้ไม่เป็นไร อะไรหรอ
บอกว่าอยากเห็นแม่ แม่อยู่นู่น แม่รื้อตู้เย็นอยู่ครับ แม่จริงฮะ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีแล้ว เยี่ยมเลย ต้องไปแล้ว
แม่วันนี้ขอ ไม่ละไม่กินตอนเช้าโอเค พี่พีทเราทำอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะ ทำอะไรนะ มันมาไงอ่ะ นิดเดียว
หนู
อะ
น้ำซ่า
น้ำอะไรนะ
น้ำซ่า
โซดา
น้ำซ่าไม่ใช่เหรอ น้ำซ่าซ่า
ไม่เอา
เอาเมื่อวานเห็นน้ำ
งั้นเอาไปก็ได้
หาน้ำซ่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่อร่อย
อ๋อเหรออ่ะข้างนู้นสิคะ
อ๋อ
ใส่มันเข้าไปอ่ะพี่พีท อะไรมองเขาทำไมล่ะ
ใช่มันไป
ใส่มันเข้าไปค่ะ
ดีมาก เวลาเราขอความช่วยเหลือเราต้องพูดเพราะๆมา ไงต่อ
ปิดค่ะ
เราเราซื้อมากระป๋องเดียวเลยเมื่อวาน
ทุกคนงงมาทำอะไรกัน
มีน้ำผลไม้
อ๋อโอเคโอเค
คือรูดซิปเลยค่ะ
อันนี้ orange
มา
เท่านั้นเลยค่ะจบค่ะ
โอเค นี่ผ้าห่มหรือว่า
ผ้านวมค่ะ เกาหลีไวกว่าสองชั่วโมงใช่ค่ะ ถ้าเราเรานั่งยาวใช่ไหมหนูจะได้
สองชั่วโมงอ่ะ
จัดการ หนูจะได้จัดการภายไอ้นี่หนูก่อน
ไปกันเลย
ด้านใน จะได้ใส่ให้มันถูกต้องว่ามันควรจะไปแบบงั้นเดี๋ยวหนูต้องฝากโทรศัพท์อีกที อุ้ยแอปเปิ้ล
ข้อดีของขนมที่นี่มันเขียน มันเก่งแคลไว้ เยอะมาก อืม
ของเขาไหม ตายละ พี่พีน้องกล้วยเอาแล้วนะ
อ้าวเสื้อใครอ่ะ
มากินเลยก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้
ใส่น้ำกล้วย มา
เมื่อกี้
จะบอกทุกคนว่าอ๋อเสื้อพีทเสื้อพีทฮะ
มือถูมันจะแตกแล้ว
จะบอกทุกคนว่า item ลับที่นี่คืออันนี้นะ จริงๆอร่อยมาก อันนี้ มันมีสูตร light แล้วนะแต่ก่อนนะมันเป็นแบบ
ไม่กินนานอ่ะ
สีเหลืองๆเขียวๆอ่ะเป็นสูตรธรรมดาหวานๆหน่อยแต่ว่า อันนี้เป็นสูตรน้ำตาลน้อยแล้ว
มีน้ำน้ำซ่า
โยมิไนเซอร์
อะไรอ่ะ
ใช่นมกล้วยครับ
ก้านแล้วก็ใส่
คืออะไร อ๋ออ๋ออ๋อ เออว่า
ไม่
งงว่าแบบ เออสอง น้ำซ่าพี่เอากี่ขวด
ขวดหนึ่ง
เย็นไหมเย็น
ไปกินในรถเย็นดิเย็นเย็น
แล้วพี่ผมเอาไว้ชงปะ
เอาก็ได้
เอาไว้ขวดหนึ่ง
เย็นใช่ไหมมีในตู้เย็น
ไม่อยากทำสีผมครับ
น้ำซ่า
เขาวุ่นอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยว
เอาแก้มนะ
มีแอปเปิ้ลด้วย เปิ้ลนะเขียนได้นะ
ไอตัวไอแบรนด์ลูกเจี๊ยบอะครับมันเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะช่วงเนี้ยมันน่ารักมากเลยมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นลูก